สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมสวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะครับ ที่กำลังติดตามนะครับ หรือว่าเยี่ยมชมในช่องวิดีโอของผมนะครับบอลฟอร์ดปทุมธานีนะครับ ผมวันนี้ผมก็นะครับ มีโอกาสนะครับได้มารีวิวรถนะครับ หลังจากที่เราห่างเหินกันไปค่อนข้างที่จะยาวนานมากๆสำหรับช่วงเศรษฐกิจยุคโควิดอย่างนี้นะครับ ผมก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ก่อนที่จะไปส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับ ผมก็ได้มารีวิวครั้งแรกในรอบ 3 เดือนได้ นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับรถที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้จะเป็นรุ่นกระบะ Ranger XLT นะครับ เกียร์ ธรรมดานะครับ 385 แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้านะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับ ว่าคันนี้จัดชุดแต่งอะไรบ้างนะครับผม ครับ อย่างแรกครับชุด F Spider นะครับ จะเป็น ชุด แบบเล็กนะครับ ลูกค้า request มาชอบแบบนี้นะครับผมก็ ข้างล่างก็ใส่เป็นกันแข้งนะครับ จะเป็นการพวกหินกันพวกดินนะครับ ก่อนเข้าห้องผู้โดยสารได้นะครับผมตรงนี้ก็ทำสีด้วยนะ จะเป็น สีเป็นสีเงินนะครับถือว่าลูกค้าท่านไหนที่ชอบสีอย่างอื่นก็สามารถสั่งแต่งกับผมได้นะครับผมแล้วก็ กระจังหน้านะครับผมกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้างานของ Raptor นะครับผม จะเป็นสี ดำเงานะครับ ฟอนต์ FORD ภาษาอังกฤษจะเป็นสี ดำแล้วก็กับสีขาวนะครับ จะเป็นสามมิติ ไฟนะครับข้างบนก็ใส่เป็นไฟสิวนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟแบบเต็มหลอดเลยนะครับ ผมจะเป็นไฟ LED นะครับ ตัวนี้ช่วยเพิ่มความสปอร์ตในขณะขับรถตอนกลางคืนได้นะครับผม แล้วก็ ข้างบนนะครับ ตัวนี้เป็นงานของสกู๊ปนะครับสกู๊ปจะเป็นสกู๊ปรูปแรดนะครับ ผมมีสกู๊ปให้เลือกเยอะอยู่นะครับ มีทรงสูงทรงเตี้ยแล้วก็ทรงแรดนะครับ หรือว่าชอบเป็นทรงม้าผมก็มีให้นะ ตัวนี้ลูกค้าชอบเป็นทรงแรดนะครับ ก็เลยจัดเลยนะครับ เป็นงาน two-tone นะครับ มี 2 สีนะครับ มีสีดำเงาแล้วก็เป็นสีขาว ก็คือสีคู่กับตัวรถนั่นเองนะครับผม ไฟนี่เลย signature ของเรานะครับ จะเป็นไฟมัสแตงนะครับผม ตัวนี้เป็นไฟอัปเกรดใหม่จากไฟโปรเจคเตอร์ธรรมดานะครับ เปลี่ยนเป็นไฟมัสแตงนะครับผม นี่ มาพร้อมวงแหวนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้นะครับ ว่าอยากได้เป็นวงแหวน เป็นวงกลมหรือว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีไฟ daylight วิ่งด้านข้างเห็นไหม สวยนะครับ ไฟตัวซี่นะครับ ตัวนี้ก็ มีให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะสปอร์ตด้วยนะครับ แล้วก็ ไฟตัดหมอกข้างล่างนะครับ มาคู่กับตัว กันชนด้านหน้าเลยนะครับ มีให้เหมือนเดิมนะครับ รวมๆแล้วข้างหน้านะครับคันนี้ก็ จะดูพรีเมียมไปอีกแบบนะครับ เพราะว่าปกติแล้วสไตล์ผมแต่งรถนะครับ แต่งเป็นโทนดำด้านนะครับ เน้นความดุดันนะครับ แต่คันนี้นะครับ จะเน้นเป็นออกแนวความเรียบหรูนะครับ จะดู luxury มากๆเลยนะครับผม ขยับไปดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้ผมก็จะทำการใส่ซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อจะเป็น ขนาด 6 นิ้วนะครับ ผมมี 3 นิ้ว 6 นิ้ว 9 นิ้วให้เลือกนะครับ แล้วก็สามารถสั่งได้ว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะครับ ยังไม่พอครับ สามารถเลือกได้อีกว่าอยากได้เป็นแบบ ดำเงาหรือว่าดำด้านนะครับ ผมก็ใส่เป็นดำเงาให้นะครับ ผมมาพร้อมกับหมุดสแตนเลสนะครับ ไม่ขึ้นสนิมแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นหมุดแท้ออกจากศูนย์ออกจากโชว์รูมของเรานั่นเองนะครับ เรามีซุ้มล้อแล้วเดี๋ยวเราขยับมาดูข้างล่างนะครับ ผมจะพามาดูแม็กนะครับแม็กกับยางนะครับแม็ก จะเป็นแม็ก ฟูเอลนะครับเป็นแม็กก้านนะครับแม็กแข็งแรงมากนะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับยางนะครับ ยางจะเป็นยางของ Maxxis 700 นะครับ ตัวนี้ก็สามารถวิ่งได้นะครับ หลายโอกาส นะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาหรือว่าวิ่งในถนนธรรมดาก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ซีรีส์ยางเดี๋ยวผมลืมบอกซีรีส์ยางนะครับซีรีส์ยางนะครับ265นะครับทับ70นะครับ R16 ก็คือคอ16นั่นเองนะครับผม สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าเลือกได้นะสติกเกอร์หรือว่าจะเอาเป็นนามสกุลเป็นชื่อเอามาแปะไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ลูกค้า เลือกเอาแบบสติกเกอร์มาเองนะครับก็ สวยเลยทีเดียวเต็มนะครับเข้ากับ รถคันนี้เลยนะครับ ชุด ครอบนะครับ ครอบโลโก้แก้มนะครับ ครอบกระจกนะครับแล้วก็เบ้ารองมือจับตัวนี้จัดเป็นงานดำเงาทั้งหมดเลยนะครับด้านบนก็ใส่ฟิล์มนะครับฟิล์มก็จะเป็นฟิล์มเซรามิก 3M ให้กับลูกค้านะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความหนาความเข้มความบางของฟิล์มได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกยี่ห้อฟิล์มได้ด้วยเหมือนกันนะครับกันสาดนะครับก็ยังติดตั้งให้นะครับมีสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger ตรงนี้ให้นะครับ ซึ่งจะเป็นของแท้เลยนะครับ ข้างบน ตัวนี้จะเป็นงานของ w i t e c นะครับผมเป็นราวหลังคาให้ ตัวนี้ผมไม่ได้เจาะเข้าไปในตัวรถนะครับตัวนี้เป็น กาว 3M นะครับยาแนวแล้วก็อัดซิลิโคนเข้าอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้มันหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นนะตรงนี้นะ ข้างล่างนี่เลยข้างล่าง นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น บันไดข้างนะครับซึ่งปกติแล้วบันไดข้างเดิมๆของจาก โรงงานเขาจะไม่ใช่แบบนี้ตัวนี้จะเป็นบันไดข้างแบบแต่งนะครับผม เป็นไง จะดูออฟโรดมากๆเลยนะครับด้านข้าง ฝาถังน้ำมันนะครับก็ใส่ให้นะครับเป็นสี ดำเงานะครับ roll bar ครับ roll bar จะเป็นงานของ Outlander หางยาวนะครับผมจะเป็นแบบยาวเลยนะครับแล้วก็มีไฟดวงที่3ตรงนี้ให้ นะครับผมตัวนี้ก็แข็งแรงนะครับแล้วก็ ใส่กับ4ประตูแบบนี้นะครับมันเข้ากันมากๆเลย นะครับ ของแต่งนะครับที่ผมได้ทำการแต่งนะครับ ผมก็ถอดเนี่ย ถอดตัวไหนมาผมก็คืนให้ลูกค้าทั้งหมดเลย ข้างหลัง ครอบไฟ ตัวนี้ก็ใส่ให้นะครับ เป็นสี ดำเงานะครับ แล้วก็ท้ายปลายดาบครับสติกเกอร์ข้างหลังฟอนต์เรนเจอร์มีให้พร้อมนะครับผม แล้วก็มีกระบะ liner ตัวนี้ก็ liner ก็ค่อนข้างที่จะหนานะครับ ผมเอาไว้บรรทุกขนของใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็กันชนท้ายเหล็กนะกันชนท้ายแต่งนี่ นะครับ Outlander นะครับมีห่วงโอเมก้าเอาไว้ลากเอาไว้จูงนะครับ แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยเป็น LED สีขาวๆเล็กๆนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์เราก็ยังมีให้เหมือนเดิม ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับ กลัวแบบเปลี่ยน กันชนท้ายมานะครับ แล้วระบบเซ็นเซอร์จะไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เราถอดแค่กันชนท้ายตัวเดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่กันชนท้ายแต่งเข้าไป ส่วนระบบเซ็นเซอร์นะครับ เราติดตั้งให้เหมือนเดิม ครับผมถ้าชอบนะครับคันนี้นะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมบอลฟอร์ดปทุมนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ0650538854นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ข้างล่างตรงนี้ไว้ให้นะครับผมโอเคครับผมต้องขออนุญาตขอตัวไปส่งมอบรถก่อนนะครับคันนี้นะครับลูกค้าทำงานนะครับ ขายของออนไลน์นะครับที่จังหวัดยโสธรนะครับเห็นไหมครับขายของออนไลน์ก็สามารถเอารถกับผมได้นะครับผมไม่ว่าลูกค้าทำงานอาชีพไหนนะครับพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศนะครับหรือว่าจะเป็นเกษตรกรค้าขายนะครับ ยังไงก็สามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นแคมเปญกับผมได้ตลอดนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมต้องขออนุญาตเตรียมตัวไปส่งมอบรถคันนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ